สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาสู่ขั้นตอนของการประกอบตัวเสื้อนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ เสื้อตัวปล่อยก็หมายถึงเราจะเป็นเสื้อที่ใส่สบายๆ อย่างตัวนี้เขาเรียกว่าเสื้อทบหน้าทบหลังนะคะ คือไม่มีรอยต่อทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ ข้างหลังเราจะมีเกล็ดนะคะ ขั้นตอนการเย็บนะคะ ก็อ้อยมีสอนการหลบสาบไปแล้วนะ ขั้นตอนการเย็บนะคะ เราตัดองค์ประกอบของเสื้อน่ะจะมีเสื้อหน้าหนึ่งชิ้นหลังหนึ่งชิ้น เมื่อเราทบออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเสื้อตัวนั้นมีรอยต่อเขาก็จะหน้าเป็นสองชิ้นหลังสองชิ้นนะคะ แต่คำว่าทบหน้าหมายถึงพอเราทบแล้วปุ๊บเขาก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นชิ้นใหญ่แบบนี้ค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวปล่อยข้างหน้าไม่มีเกล็ดมีแต่หลังนะคะ ก็ขั้นตอนการเย็บก็คือเราจะต้องต่อตะเข็บไหล่ก่อนนะคะ ก่อนจะลบสาบนะคะ ต่อตะเข็บไหล่ทั้งสาบและตัวเสื้อก่อนต่อของใครของมัน หลังจากนั้นเราก็มาหลบสาบกันตามแบบนี้นะคะอาจเมื่อเราหลบสาบแล้ว ขั้นตอนการหลบสาบเนี่ยเราจะเข้าข้างไปก่อนแล้วมาหลบสาบทีหลังก็ได้ แต่อย่างอ้อยเองอะถ้าเป็นสาบแบบเนี้ยเวลาเราทำอะมันจะง่ายกว่าอ้อยเลยมาเข้าข้างทีหลังนะคะอ่ะทีนี้เราก็เหลือขั้นตอนของของการเข้าข้างแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูก่อนว่าก่อนที่เราจะเข้าข้างทุกครั้งเราจะต้องรีด รีดนะคะ รีดชายขึ้นมา ชายตัวนี้คือเป็นเสื้อที่มีหน้าท้องเราจะรีดตามแพทเทิร์นของเราก็คือจะต้องรีดดัดโค้งๆแบบนี้นะคะ เมื่อเรารีดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็รีดพับไปเราจะเอาพับสอยเท่าไหร่ ตัวนี้พับสอยอยู่ที่หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดอ้อยก็รีดมาเป็นแนวแบบนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าข้างอย่างที่บอกว่าเราติ๊กตรงนี้ก่อนค่ะ เพื่อให้การเข้าข้างเวลาเราสอยจะได้ไม่ตึงไม่รั้งนะคะทำเหมือนกันค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ติ๊กออกมาค่ะ นี่ติ๊กแบบนี้นะคะอ้าวได้หน้าแล้วเราก็มาทำหลัง เนี่ยเวลาเราสอยอะตะเข็บข้างเขาจะได้ไม่ตึงไม่รั้งนะคะ เราต้องทำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะพับเข้าไป แล้วก็ติ๊กออกมา นี่แล้วก็ติ๊กเข้าไป ให้ไปเชื่อมกับเส้นเอวของเราเนี่ยค่ะ เนี่ยให้ไปเชื่อมกับเส้นข้างของเราเดิมเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้ขีดให้เห็นชัดๆนะอ่ะตรงนี้ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แบบนี้ค่ะเนี่ยสี่จุดได้แล้วค่ะ หลังสองหน้าสองหลังจากนั้นเราก็กัดค่ะ กัดตัวเสื้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวกล่าวถึงตรงนี้หน่อย ทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยคือเราจะพับชายไปเลย เพราะว่าตรงนี้เราไม่เอาดอกไม้ เพราะว่าข้างหน้าของเราลายเยอะอยู่แล้วนะคะ เราไม่เอานะ เราก็เลยพับขึ้นไป เราก็ไม่ต้องดามชายนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู เราจะมาดูแขนค่ะ ว่าแขนตัวนี้อ้อยเอาลายตรงนี้ เพราะว่าตัวเสื้อเขาลายเยอะอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เลยจัดลายให้เขาตรงนี้ ริมผ้าของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ตัวเสื้อมันเป็นแบบนี้เนาะ ริมผ้าเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยอันนี้ที่เหลือนะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาลายสุดแล้วอะ่ะ เราก็เลยไม่มีผ้าให้เราพับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาผ้ามาดามนะคะ การหาผ้าดามจะใช้แนวขวางแนวตรงแนวเฉียงได้หมดนะคะ ก็ตามที่นี่เลย อ้อยก็ใช้ผ้าแนวตรงนะคะ เนี่ยก็คือการรีดดามค่ะ นี่ เนี่ยพอเราถ้ามาต่อผ้าแบบนี้เขาเรียกว่าการดามผ้าค่ะดามเพื่อให้ผ้าชิ้นเข้าไปหลบอยู่ด้านในเอาไว้สอยนั่นเองนะคะจะสอยก็ได้จะเย็บก็ได้ค่ะนี่ค่ะก็วิธีการดามเราก็หาเศษผ้ามาแบบนี้ค่ะเราก็ตัดคำนวณ ว่าให้พอเนี่ยประมาณสองนิ้วเนี่ยนะคะ เนี่ยตัดคำนวณมาแบบนี้เราก็ไปเย็บค่ะไปเย็บสุดลายของเราตามที่เรากำหนดนะคะ เย็บเสร็จปุ๊บเราก็มาพลิกล้มตะเข็บเหมือนกับสาบอะค่ะทุกอย่างถ้าเกิดเป็นการเย็บต่อและการมีการรีดพับอะเขาเรียกว่าเย็บล้มตะเข็บเพื่อให้เรารีดง่ายนะคะเนี่ยพอรีดง่ายแล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะเนี่ยผ้าด้านในเขาก็จะผ้าด้านนอกเขาก็จะโผล่ออกมาแบบนี้นะคะเขาจะไม่โผล่ออกมาด้านด้านโชว์แต่เขาจะเนี่ยอยู่ด้านในซึ่งจะทำให้ผ้าด้านในมันไม่แลบลงมานะคะเนี่ยคือการล้มตะเข็บค่ะเนี่ยเมื่อเราดามชายหรือว่าเราเย็บคอไม่ว่าจะคอกลมหรือคออะไรที่มีการหลบสาบแล้วอะเราจะต้องมีการเย็บ เย็บล้มตะเข็บค่ะแบบนี้นะคะ นี่ตรงนี้เราก็ไปเย็บเย็บเย็บเสร็จปุ๊บเราก็ไปล้มตะเข็บตาม ด้านนี้ด้านสาบนะคะ ค่ะอย่างสำหรับตัวนี้นะคะพอเราเย็บตรงนี้ปุ๊บเราก็ไปล้มตะเข็บด้านสาบชิ้นที่เราเนี่ยนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ไปรีดให้เรียบร้อยค่ะ พอไปรีดเรียบร้อยมันก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าตะเข็บข้างแขนนี่เราก็ต้องติ๊กเหมือนเดิมเหมือนกับชายเลยค่ะทุกอย่างต้องทำแบบนี้หมดเลยนะคะ เพื่อให้เรา เย็บมาแล้วแขนจะได้ไม่ตึงค่ะนี่แบบนี้นะคะได้แล้วค่ะหลังจากนั้นเราก็เวลาเราจะเย็บรูดตรงหัวแขนอ้อยจะวัดอยู่ที่ประมาณตรงนี้ประมาณสามนิ้วสามนิ้วครึ่งค่ะสองฝั่งนะคะและเราก็เย็บปล่อยได้ที่ไม่ถี่เกินไปนะคะแต่ก็ไม่ต้องห่างมากนะคะเอาเนี่ยเย็บเส้นจริงเนี่ยตามเส้นจริงเลยตามเส้นจริงปุ๊บ เนี่ยแล้วเหลือหัวไว้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอาจจะมีทำให้ดูค่ะตรงนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็เหยียบขึ้นไปค่ะเหยียบขึ้นไปตามเนี้ยหนึ่งอีกหนึ่งเต็มผีอ้อยใช้สองเส้นนะคะบางคนก็ใช้สามเส้น แล้วแต่เลยแต่อ้อยได้ใช้สองเส้นค่ะนะคะ อ่ะสรุปว่าเย็บเส้นจริงหนึ่งเส้นนะคือการเดินลูดหัวแขนเนี่ยเพื่อให้เข้าแขนได้ง่ายๆนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขยับไปตีนผีแล้วก็ลูดมา แล้วก็เดินลูดมาหลังจากนั้นเราถึงมาลูดกระตุกตอนหลังจากที่เราเข้าท้องแขนเสร็จแล้วนะคะก็นี่แหละขั้นตอนการเย็บเสื้อนะคะอ่ะทีนี้ นี่ค่ะเนี่ยทีนี้เราจะมากัดข้างกันค่ะนะคะก็กัดข้างไปตามปกติเลยค่ะเนี่ยกัดชาย กัดตรงนี้นะคะกัดเส้นชายนี้ให้ดีก่อน นี่นะคะขั้นตอนการเย็บเสื้อนะอ่ะมามาเสื้อแล้วนะ นี่นะคะกัดเส้นชายที่เราพับรีดพับไปเนี่ยให้ดีก่อน หลังจากนั้นเราก็จับตรงนี้ค่ะที่เราติ๊กไว้เนี่ยให้ตรงกันนะคะ ตรงกัน หลังจากนั้นเราก็เนี่ยไล่ไปเนี่ยตรงถึงตรงนี้ค่ะทุกคน ถ้าถ้าตรงรักแร้เนี่ยเขาไม่ตรงเป๊ะก็ไม่เป็นไรเรามาขีดแต่งได้นะคะ นี่แต่ถ้าเราจัดแพทเทิร์นดีแล้วยังไงเขาก็ตรงค่ะนะคะก็กัดไปเดี๋ยวอ้อยไปเย็บนะคะไปเย็บปุ๊บแล้วอ้อยก็จะตัดให้เหลือประมาณหนึ่งนิ้วกว่านิดๆแล้วก็ไปโผงค่ะนะคะตรงแขนก็ทำเหมือนกันค่ะอ้อยก็จะไปดามแล้วก็เย็บท้องแขนแบบนี้ค่ะ เย็บท้องแขนปุ๊บแล้วก็ไปรีดแล้วอ้อยก็ไปเดินด้ายรูดนะคะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนของตอนต่อไปนะคะว่า ค่ะก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอ้อยอ้อยไปทำตรงจุดนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ นี่นะคะการกัดแขนค่ะ นี่ค่ะก็เหมือนเดิมนะคะกัดเนี่ยจุดเนี่ยเขาให้ตรงแล้วก็กัดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ไปตัดผ้าให้เหลือน้อยประมาณนิ้วหนึ่งนะคะแล้วก็ไปโค้งโค้งเสร็จปุ๊บเราก็มารีดแบนะคะแล้วส่วนตรงนี้ก็เดินรูดอย่างที่อ้อยอธิบายไปตอนแรกนะคะก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อไปเย็บมาแล้วอ่าเมื่อไปเย็บตะเข็บข้างและเย็บท้องแขนมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นแบบนี้นะนี่ ก็ เราก็จะต้องรีดแบตะเข็บทั้งตัวเสื้อและแขนให้เรียบร้อยก่อนค่ะนะคะ นี่แล้วก็เราก็ขีดแต่งวงแขนไว้นี่ตรงชายก็พับรีดให้เรียบร้อยเนาไว้ค่ะ ส่วนชายเสื้อจะสอยก็ได้จะเย็บก็ได้ค่ะสำหรับตัวปล่อยนะคะแต่ถ้าเป็นเสื้อเข้ารูปถ้าสอยจะมองดูดีกว่าค่ะนะคะแต่ถ้าเป็นตัวปล่อยนี่อย่างตัวนี้อ้อยก็จะเย็บค่ะเย็บชายนะคะแต่ก่อนจะเย็บเราก็เนาไว้ก่อนนะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่วงแขนกันค่ะนะคะก็มาใส่วงแขนนี่อ้อยก็เย็บวงแขนมาแล้วค่ะนี่อ้อยก็ หลังจากนั้นเราจะมาใส่แขนกันค่ะนะคะนี่อันนี้อ้อยก็เย็บหัวแขนมาแล้วค่ะหนึ่งอันนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะพอเย็บเสร็จปุ๊บเราก็มารูดให้เป็นแบบนี้ค่ะก็เดี๋ยวอ้อยไปใส่ก่อนนะคะก็เดี๋ยวอีก เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวอ้อยจะให้ดูว่าวิธีการเดินด้ายแล้วจะพารูดดูแล้วก็ใส่วงแขนให้ดูหนึ่งข้างนะคะเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งอ้อยไปทำก่อนนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะก็รอติดตามชมตอนต่อไปค่ะ
รับชมต่อคลิปหน้าวิธีเข้าแขน ซึ่งเป็นตอนจบของเสื้อตัวนี้แล้วจ้า